นักท่องเที่ยวดำน้ำเกาะดังชุมพรที่มีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลพบอวนประมงวางดักจับปลาทำแนวปะการังเสียหายจำนวนมาก วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบแปด นายสมโชคพันธุรัตน์ประธานเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวได้เดินทางล่องเรือไปยังเกาะร้านเป็ดร้านไก่พื้นที่หมู่เจ็ดตำบลปากคลอง อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ซึ่งอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตร หรือประมาณ เจ็ด ไมล์ทะเลเพื่อลงดำน้ำดูปะการังหลากหลายชนิดประกอบด้วยปะการังสีขาวปะการังสีทองปะการังครกปะการังถ้วยส้มปะการังเขากวาง และปะการังดอกไม้ทะเลที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอีกทั้งยังมีปลาหลากชนิด และบางครั้งยังพบวาฬฉลามวาฬอวดโฉมให้นักดำน้ำได้ชมอีกด้วย ต่อมาเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันนักท่องเที่ยวได้แจ้งมาว่าระหว่างที่ดำน้ำชมปะการังอยู่ใกล้เกาะร้านไก่ปรากฏว่า มีการลักลอบวางอวนเอ็นชนิดจมจับปลาลาข้างเกาะติดแนวปะการังตรวจสอบอวนมีความยาวประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรพันติดอยู่กับแนวปะการังเขากวางแตกหักได้รับความเสียหายจำนวนมากนักท่องเที่ยวจึงได้ช่วยกันนำกรรไกรไปตัดอวนออกจากปะการังเอาขึ้นฝั่งเนื่องจากว่าหากปล่อยทิ้งไว้อาจจะเกิดความเสียหายมากขึ้น ประธานเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนอำเภอปะทิวเผยอีกว่าวันต่อมามีเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งจังหวัดชุมพรติดต่อมาสอบถามข้อมูลคาดว่าเพื่อติดตามตรวจสอบ สำหรับเกาะร้านเป็ดและเกาะร้านไก่เป็นเกาะหินปูนขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในเขตหมู่เจ็ดตำบลปากคลองอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรทั้งสองเกาะนี้ไม่มีชายหาดหรือที่พักอาศัยมีความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลเช่นทุ่งดอกอไม้ทะเลปะการังหลากสีสัน และฝูงปลานานาชนิดทำให้เป็นจุดดำน้ำที่ได้รับความนิยมอย่างมากในอ่าวไทยจึงต้องมีการกวดขันตรวจสอบพวกเห็นแก่ตัวที่จ้องวางอวนจับปลาส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศบริเวณดังกล่าวอย่างมาก